คืนนี้ มีเรื่องผีมาเล่า สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมีสิบสถานที่ที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีความหลอน และน่ากลัวมากในประเทศไทยมาฝากกันนะครับ จะเป็นที่ไหนกันบ้างนั้น ลองมาฟังกันดูนะครับ บ้านผีโหดอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้นั้นเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันระหว่างพ่อตากับลูกเขย โดยพ่อตาได้ยิงลูกเขยเสียชีวิตแล้วก็นำศพไปทิ้งไว้ในบ่อหลังบ้านปัจจุบันนั้นมีคนเล่ากันว่ายังคงมีคราบเลือดที่ขอบกำแพงอยู่เลยนะครับผู้คนก็เล่าว่ามีคนพบเห็นคนเดินไปเดินมาบริเวณบ่อหลังบ้านอยู่เป็นประจำเลยนะครับ บ้านผีท่านขุนจังหวัดอยุธยา บ้านหลังนี้นั้นเป็นบ้านไม้สักเก่าสมัยรัชกาลที่ห้าแต่หลังจากที่เจ้าของบ้านเสียชีวิตลงไปแล้วบ้านหลังนี้ก็กลายเป็นบ้านร้างเพราะไม่มีใครมาอยู่ต่อวันหนึ่งนั้นมีชาวบ้านผ่านมา ก็เห็นว่ามีผู้หญิงอยู่บนเรือนนะครับโดยแต่งชุดโบราณสมัยรัชกาลที่ห้าเลยมีคนมาขอลองของที่บ้านหลังนี้แล้วทุกคนก็ต่างเจอดีกันจนต้องกลับมาขอขมากันอีกรอบเลยทีเดียว บ้านผียายสวงจังหวัดอยุธยาโดยบ้านหลังนี้นะครับหญิงชราเป็นเจ้าของบ้านและชอบกินหมากเป็นอย่างมากแต่ก็ได้เสียชีวิตลงภายในบ้านหลังนี้ และก็มีผู้คนได้พบกับโลงศพที่ตั้งอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยแล้วบ้านหลังนี้ก็ถูกปล่อยทิ้งร้างไว้โดยไม่มีใครมาอยู่ต่อ จนถึงทุกวันนี้นั้นผู้คนแถวนั้นยังคงได้ยินเสียงคนแก่พูด และเสียงตำหมากอยู่ทุกคืนเลย บ้านผีนายพลจังหวัดชลบุรี บ้านหลังนี้เป็นบ้านพักตากอากาศชายทะเลโดยมีครอบครัวของนายทหารมาพักผ่อนแต่กลับถูกฆาตกรรมทั้งครอบครัวแล้วก็นำศพมายัดไว้ในห้องใต้ดินของบ้านพักตากอากาศหลังนี้มีคนเคยเห็นควันธูปลอยขึ้นมาในบริเวณหลังบ้านนี้ด้วยจนไม่มีใครกล้าผ่านไปผ่านมาในตอนกลางคืน บ้านสี่ศพจังหวัดชลบุรีโดยบ้านหลังนี้นะครับจะมีพ่อแม่และลูกอีกสองคนโดยว่ากันว่าครอบครัวนี้เดินทางไปเที่ยวแต่ระหว่างที่เดินทางนั้นเกิดประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำเสียชีวิตกันทั้งบ้านบ้านหลังนี้เลยกลายเป็นบ้านร้างแต่คนที่ผ่านไปผ่านมาตอนกลางคืนนั้นกลับเห็นเงาคนเดินไปเดินมาอยู่ในบ้านเสมอและบ้านหลังนี้ก็ยังคงพบศพปริศนาด้วยอีกทั้งยังมีปมเชือกมัดอยู่ที่หลังบ้านเหมือนกับว่ามีคนมาผูกคอตายอีกด้วย และปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนเห็นเงาคนเดินไปเดินมาภายในบ้านอยู่นะครับ สุสานศพไร้ญาติจังหวัดชลบุรี โดยศพไร้ญาติทั้งหลายนี้จะถูกนำมาขุดหลุมฝังไว้ที่ตรงนี้ และเป็นสุสานไร้ญาติที่ใหญ่มาก มีศพนับร้อยนับพันเรียงรายกันอยู่เป็นแถว หลายคนเล่ากันว่าที่นี่เป็นที่แรงมาก และมักจะมีผู้คนพบเห็นดวงวิญญาณเดินไปเดินมาในตอนกลางคืนเป็นจำนวนมาก จนทำให้ไม่มีใครกล้าผ่านไปผ่านมาในตอนกลางคืนเลยนะครับ โรงพยาบาลสยองจังหวัดระยอง ด้วยพิษเศรษฐกิจนั้นทำให้มีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งปิดกิจการลงจนกลายเป็นโรงพยาบาลร้างในที่สุด และในเวลากลางคืนนั้น ชาวบ้านมักจะเห็นไฟเปิดสว่างเต็มไปหมด อย่างกับว่าโรงพยาบาลนี้ยังเปิดอยู่ บางคนก็เข้าไปเห็นเตียงนอนของคนไข้นั้นเข็นเองได้ จนกลายเป็นเรื่องราวชวนสยองขวัญ บางคนก็เห็นคนใส่ชุดพยาบาลเดินไปเดินมาหรือบางคนก็เห็นคนป่วยถือสายน้ำเกลือเดินไปเดินมาในตึกด้วยนะครับ และจนถึงปัจจุบันนี้ ความน่ากลัวแห่งนี้ก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณมากขึ้น จนไม่มีใครกล้าเข้าไปในสถานที่แห่งนั้นเลยนะครับ บ้านผมผีจังหวัดกาญจนบุรี โดยบ้านหลังนี้นั้น ผู้หญิงเป็นเจ้าของบ้าน และตัดสินใจลาบวชด้วยความเสียใจ ที่คนในบ้านนั้นตายไปทีละคนโดยไม่ทราบสาเหตุและหลังจากนั้น ผู้หญิงเจ้าของบ้านหลังนี้ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และปล่อยให้บ้านนี้กลายเป็นบ้านร้าง ตอนที่เจ้าของบ้านหายไปช่วงแรกๆนั้น ชาวบ้านก็ต่างนึกว่าเจ้าของบ้านเกิดอะไรขึ้น จึงพากันรวมตัวกันเข้าไปสำรวจดูภายในบ้าน แต่ปรากฏว่ามีเส้นผมเต็มไปหมดในตัวบ้าน บางคนก็ได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ในบ้าน แต่พอสำรวจดูจนทั่วแล้วนั้น กลับไม่พบใครเลยสักคนทุกคนที่เข้าไปนั้นจึงรีบพากันกลับออกมา และจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านหลังนี้อีกเลยนะครับ บ้านผีมอนจังหวัดกาญจนบุรี มีคู่สามีภรรยาเจ้าของบ้านซึ่งเป็นคนมอญ มีนิสัยหวงของมาก จะดุด่าคนที่แอบขโมยผลไม้ในสวน ด้วยความที่เป็นคนหวงของและดุด่าเก่งมาก จึงทำให้ถูกฆ่าตายแล้วนำศพมาทิ้งไว้ที่ท้ายสวนแล้วมีวันหนึ่งมีคนเข้ามาเก็บผลไม้ภายในสวน เจ้าของบ้านหลังนี้ก็ได้ตามไปทวงคืนถึงที่บ้าน จนคนที่เก็บผลไม้ไปนั้นรีบนำกลับมาคืนแทบไม่ทันเลยนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีศพชาวกะเหรี่ยงอีกเก้าศพ ที่ถูกวิสามัญฝังอยู่บริเวณหลังบ้านอีกด้วย ปัจจุบันนี้จึงไม่มีใครกล้าเข้าไปในเขตบริเวณสวนแห่งนี้เลย แม้แต่ตอนกลางวันเองนั้นบรรยากาศก็หลอนมากเลยทีเดียวนะครับ สุสานโสเพณีจังหวัดกาญจนบุรี โดยสุสานแห่งนี้เป็นสถานบันเทิงเก่าแก่ของจังหวัดนี้ และเปิดให้บริการกับผู้ชายที่มีความต้องการทางเพศ ได้เข้ามาใช้บริการ และที่แห่งนี้นั้น มีหญิงบริการถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว และถูกบังคับให้รับแขกอย่างทารุณ จนไม่ได้พักได้ผ่อน บ้างก็ถูกทำร้ายร่างกาย บ้างก็เป็นโรคร้าย จนในที่สุดนั้น หญิงสาวทั้งหมดก็ได้เสียชีวิตลงที่นี่อย่างมากมาย จนเรียกได้ว่าเป็นสุสานโสเพณี ซึ่งชาวบ้านบริเวณนั้นมักจะได้ยินเสียงผู้หญิงและเด็กร้องขอความช่วยเหลืออยู่แทบจะทุกคืน และเมื่อเข้าไปดูกลับไม่พบใครเลย และในปัจจุบันนี้นะครับ ข้าวของต่างๆที่เป็นของผู้หญิงเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ผ้าห่ม ที่นอน และอื่นๆก็ยังคงอยู่ปกติ จนกลายเป็นตำนานความหลอนมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ สถานที่แห่งความหลอนและน่ากลัวมาก สำหรับใครที่ไม่กลัวและอยากลองดีนั้น ก็ลองไปพิสูจน์กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ